วันนี้เราจะมาดูคู่ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกัน ซึ่งกลุ่มเรานะครับมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนดังนี้ หนึ่ง นายปุญญพัฒน์แสนทวีสุข สอง นายเบญจาสุพิมารส สาม นางสาวพัชชาอุ้มแก้ว และ สี่ นางสาวสุภาทินีพรหมสะอาด พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรากลุ่มที่หนึ่งวันนี้นะคะจะมานำเสนอคลิปวิดีโอ ภาวะพึ่งพาอาศัยกัน โดยมีสัญลักษณ์ก็คือบวกและบวก หมายถึงความสัมพันธ์ระยะยาวของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศค่ะ โดยที่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่างก็ได้รับผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ค่ะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้นะคะ ไม่สามารถแยกตัวออกจากกันได้เลยตลอดช่วงชีวิตค่ะ เช่น ไลเคน ดังคลิปนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการพึ่งพาอาศัยกันของราและสาหร่าย โดยที่รานะคะทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นและแร่ธาตุแก่สาหร่าย ในขณะเดียวกันค่ะ สาหร่ายก็ทำหน้าที่สร้างอาหารให้กับรา ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเช่นเดียวกันค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต
ก็คือคุณครูผู้สอน
คุณครู ทัศยาทองพิทักษ์ค่ะ